สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับทางช่องปัญญาพระเครื่องมงคลใน EP ที่ 782 ค่ะ พี่ๆกำลังรับชมใน EP ที่ 782 กันนะคะ วันนี้หนูมีพระบ้านพระเก่าเก็บพระธรรมเดิมมาแบ่งปันให้กับพี่ๆได้รับชมกันนะคะ ทั้งหมด 25 รายการค่ะ หากวันนี้นะคะท่านใดสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนให้พี่ๆแจ้งปิดเป็นหมายเลขเข้ามาได้เลยค่ะ น้องเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ ยกตัวอย่างค่ะ อย่างเช่นรายการที่ 4 วันนี้นะคะ พี่ๆเป็นตะกรุดมงคลนะคะ ของหลวงพ่อทองสุขค่ะ วัดสะพานสูงนะคะนนทบุรีนะคะพี่ดอกนี้นะคะ ของหลวงพ่อทองสุขนะคะ หรือท่านใดนะคะจะสนใจนะคะ หมายเลข 5 ค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะ จังหวัดสมุทรสงครามค่ะพี่ๆสนใจรายการไหนนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันวันนี้ไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดกันนะคะ หรือท่านใดนะคะจะสนใจหมายเลขที่ 15 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เป็นเนื้อเปียกทองค่ะ พร้อมเลี่ยมเลยนะคะพี่ๆต่อโค้ด 9 โค้ดเลยนะคะ รุ่นสร้างบารมีปี 19 ค่ะ หรือจะเป็นหลวงพ่อคลายนะคะ หลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ๆถัดมานะคะก็จะเป็นหลวงปู่แหวนนะคะ รุ่นพญาพาลีของหลวงปู่ศิราก็มีมาให้รับชมนะคะ วันนี้นะคะ1เหรียญเท่านั้นท่านใดนะคะศรัทธาหลวงปู่ศิรานะคะ ต้องไม่พลาดนะคะพี่ๆท่านใดไววันนี้ได้ของดีกลับบ้านไปแน่นอนค่ะ สนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 089 192 7153 089 192 7153 จะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะ ท่านใดได้องค์ไหนไปในวันนี้นะคะ น้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้าให้กับพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ มาเริ่มรับชมกันที่หมายเลข1เลยนะคะ วันนี้นะคะหมายเลข1นะคะ น้องขอเปิดด้วยรายการเป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญค่ะ รุ่นแรกนะคะ เนื้อทองแดงวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมนะคะพี่ๆประเภทเป็นพระเหรียญหล่อนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนำออกมาจากกล่องให้กับพี่ๆได้รับชมใกล้ๆไปพร้อมๆกันค่ะ เหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะ เนื้อทองแดงค่ะ สวยสมกับได้รับรางวัลแน่นอนค่ะพี่ๆดูนะคะ มีคราบไข่นะคะ คราบขี้เบ้านะคะพี่ๆขึ้นตามองค์พระนะคะ ตามซอกองค์พระเลยนะคะ คราบขี้เบ้างามๆเลยนะคะพี่ๆเป็นเจ้าสัวนะคะ เหรียญหล่อโบราณค่ะ ของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะ ท่านใดได้ไปนะคะ น้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะพี่ๆนี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ ก็จะมีรอยจานยันท่านนะคะ เหรียญหล่อโบราณค่ะ ท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศไปเลยนะคะ ท่านใดสนใจในวันนี้นะคะ ปล่อยแบ่งปันให้ที่650 บาทค่ะ650 บาทนะคะ พี่เหรียญรอนะคะ รุ่นแรกเนื้อทองแดงค่ะ เจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นชมรมพระเครื่องเมืองสยามนะคะ มีเพียงแค่หนึ่งรายการเท่านั้นนะคะพี่ๆปิดให้ทันกันนะคะ นานๆน้องถึงจะได้มานะคะพี่ๆพระงานสายประกวดนะคะ ที่เป็น ของหลวงปู่บุญนะคะเหรียญหล่อเจ้าสัวค่ะ ต่อมาค่ะเป็นรายการที่2นะคะ รายการนี้ขออนุญาตนำใบประกาศขึ้นมานะคะพี่เป็นพระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตารามกทมพิมพ์ใหญ่ค่ะ ประเภทนะคะเป็นพระเบญจภาคีค่ะได้รับรางวัลที่1นะคะในงานประกวด เมื่อปีพศ51นะคะพี่2551ค่ะการประกวดพระเครื่องพระบูชาและเหรียญคณาจารย์ทั่วประเทศนะคะพี่ๆจะได้รับองค์นี้นะคะสวยตรงตามรูปแน่นอนค่ะ พร้อมรับรางวัลเลยนะคะรายการที่2ท่านใดสนใจพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่รายการนี้ปล่อยแบ่งปันให้ที่650บาทค่ะ650บาทเท่านั้นเลยนะคะพิมพ์ใหญ่นะคะพี่ๆ1องค์เท่านั้นเลยนะคะท่านใดไววันนี้ได้ของดีกลับบ้านไปแน่นอนค่ะ ค่ะมารับชมใกล้ๆชัดๆไปพร้อมๆกันเลยนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ 100% นะคะพี่ๆเนื้อหามวลสารดีเลยนะคะอย่าเซียนแรมนะคะซุ้มโค้งงดงามค่ะอกท่านเต็มฐานท่านเต็มนะคะพี่ๆผิวพระเดิมๆเลยนะคะพระเนื้อผงค่ะ พุทธคุณท่านล้นหลามเลยนะคะพระสมเด็จรายการนี้นะคะท่านใดนะคะสนใจศรัทธาอยากเช่าบูชาไว้เก็บศึกษานะคะพี่ๆไม่พลาดนะคะองค์นี้นะคะพิมพ์ใหญ่ค่ะ ด้านหลังนะคะไม่มีบิ่นไม่มีแตกหักใดๆทั้งสิ้นนะคะท่านใดสนใจรายการที่2วันนี้นะคะพระสมเด็จนะคะวัดระฆังโฆสิตารามกทมพิมพ์ใหญ่รายการนี้น้องปล่อยให้นะคะท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศเกียรตินิยมค่ะงานประกวดปี51นะคะปล่อยแบ่งปันให้ที่650บาทเท่านั้นค่ะมีเพียงแค่1ท่านที่จะได้นะคะ ต่อมาเป็นหมายเลขที่3กันค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหล่อจอบใหญ่นะคะรุ่นแรกของหลวงพ่อไปค่ะวัดกำแพงกรุงเทพมหานครประเภทเป็นเหรียญหล่อยอดนิยมนะคะในงานนิทรรศการการประกวดพระเครื่องพระบูชานะคะงานประกวดปี58นะคะพี่ๆดูค่ะมีตราปั๊มชัดเจนเลยนะคะได้รับรางวัลค่ะท่านใดสนใจน้องปล่อยให้ที่650บาทนะคะ650บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆไม่พลาดนะคะ เหรียญหล่อพ่อไปค่ะ นะคะท่านใดที่ไม่ทันใน EP ก่อนนะคะวันนี้พ่อไปน้องมีให้รับชม1องค์นะคะ เป็นองค์หล่อโบราณค่ะผิวพระท่านเก่าเดิมเลยนะคะ หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะพี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ วันนี้นะคะอยู่รับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดนะคะพี่ๆ นะคะได้แบ่งปันมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่หนูเคารพรักนะคะ วันนี้ท่านเมตตาแบ่งปันมาให้นะคะพนักงานสายประกวดค่ะ หากันยากนะคะ ฉะนั้นวันนี้ไม่รอช้านะคะ ท่านใดรับนะคะ หมายเลข3วันนี้ปล่อยให้ที่650 บาทเท่านั้นค่ะ เป็นเหรียญจอบใหญ่นะคะ หลวงพ่อไปนะคะพี่ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ต่อมาเป็นหมายเลขที่4กันค่ะ รายการนี้นะคะเป็นตะกรุดมงคลนะคะของหลวงพ่อทองสุขค่ะ วัดสะพานสูงนะคะนนทบุรีค่ะพี่ๆประเภทเป็นพระเครื่องรางนะคะ นี่ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ หัวท้ายตะกรุดเป็นทองแดงนะคะ พี่ๆจะได้รับตะกรุดพร้อมใบประกาศเกียรตินิยมเลยนะคะ ท่านได้รับปล่อยให้เท่ากันที่650 บาทค่ะ650 บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆท่านใดที่ยังไม่มีหลวงพ่อทองสุขนะคะ เมื่อวานเป็นตะกรุดของหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่วันนี้เป็นตะกรุดของหลวงพ่อทองสุขนะคะ อยู่ในถุงซีลถักเชือกมันๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆดูค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ดอกยาวอยู่นะคะพี่ๆถักเชือกมันเก่าเดิมหัวท้ายตะกรุดเป็นทองแดงนะคะหลวงพ่อทองสุขท่านใดรับน้องปล่อยให้นะคะที่650 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆจะได้รับนะคะ พร้อมใบประกาศไปเลยนะคะ หลวงพ่อทองสุขนะคะพี่ๆ ด้านหลังก็จะเป็นชมรมพุทธศิลป์ไทยนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันค่ะ ต่อมาเลยนะคะ มากันที่หมายเลข5ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญที่ระลึกหลวงพ่อวัดบ้านแหลมค่ะ จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะคะ เนื้อกระไหล่ทองนะคะพี่ หลวงพ่อวัดเขาบ้านแหลมค่ะ ท่านใดสนใจน้องปล่อยให้ที่450 บาทค่ะ450 บาทนะคะ รายการนี้นะคะนี่ค่ะ ด้านหลังนะคะจะพี่ๆจะเป็นรูปประติมากรนะคะ นี่ค่ะ ของหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะ พร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะพี่ องค์นี้น้องแบ่งปันให้เลยนะคะ450 บาทเท่านั้นค่ะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่6ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญ ของหลวงพ่อกันค่ะพี่ๆวัดพระญาติการามจังหวัดอยุธยานะคะเหรียญกลมนะคะ หลวงพ่อกันค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ เป็นเหรียญเนื้อกระไหล่ทองนะคะ เหรียญกลมพ่อกันหากันยากพร้อมห่วงเลยนะคะพี่หน้าตาเหรียญท่านคมลายเส้นคมสละสลวยมาพร้อมกล่องเดิมๆจากวัดเลยนะคะ ท่านใดรับปล่อยให้450 บาทเท่านั้นค่ะ450 บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาการามนะคะ เหรียญกลมท่านนะคะ พร้อมกล่องเลยนะคะพี่ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่7ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญพระครูวิมลคุณากรนะคะ หลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเท่าแห่งชัยนาทค่ะ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ มาพร้อมเลี่ยมค่ะพี่จะได้รับเหรียญในพอองค์นี้พร้อมเลี่ยมเลยนะคะ พี่ดูกรอบค่ะ สวยมากๆพร้อมห่วงเลยนะคะ ด้านในก็จะเป็นเลี่ยมกันน้ำนะคะพี่ๆเหรียญหลวงปู่สุขเนื้อทองแดงรมดำนะคะ สวยงามมากๆค่ะ ด้านหลังนะคะ หากท่านใดสนใจรายการนี้นะคะน้องปล่อยให้ที่550 บาทเท่านั้นค่ะ550 บาทนะคะต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่8นะคะ รายการนี้ค่ะเป็นพระครูศรีพรหมโสกิจนะคะพี่ลือของหลวงพ่อแพรนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อแพรนะคะพี่ๆค่ะองค์นี้ท่านใดที่สนใจนะคะ มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะพี่ๆด้านหลังนะคะเป็นเหรียญไตรมาสนะคะวัดพิกุลทองค่ะ เหรียญไตรมาส วัดพิกุลทองนะคะปี2512ค่ะหรือน่าจะเป็นเหรียญของหลวงพ่อแพรนะคะพี่ๆดูค่ะตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะท่านใดสนใจแบ่งปันให้ที่550 บาทค่ะ550 บาทนะคะต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่9ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญรุ่นแรกค่ะของพระอาจารย์ชอบนะคะหลวงพ่อชอบค่ะพี่ๆที่ระลึกนะคะ ในงานโบสถ์น้ำนะคะ จังหวัดเลยนะคะพี่ๆบ้านโคกมนนะคะ จังหวัดเลยค่ะเป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อชอบนะคะเหรียญกลมท่าน ให้ดูด้านหลังกันนะคะพี่ๆนะคะด้านหลังนะคะเหรียญหลวงพ่อชอบท่านใดที่สนใจศรัทธานะคะปล่อยแบ่งปันให้ที่550 บาทค่ะ550 บาทนะคะสนใจอย่างไรโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะพี่สนใจหลายองค์หลายรายการมีราคาพิเศษมีส่วนลดแบ่งปันให้กับพี่ๆแน่นอนค่ะจะได้เป็นลูกค้าประจำกันนะคะพี่ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะเหรียญหลวงพ่อชอบรายการนี้เหรียญพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ550 บาทค่ะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่10นะคะรายการนี้ค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วเกสาโร19นะคะพี่ๆเนื้อทองแดงรมดำค่ะเลี่ยมกรอบลายไทยงดงามเลยนะคะกรอบแข็งแรงค่ะพี่ๆหลวงพ่อแก้วเกสาโรนะคะ19นะคะพี่ๆท่านใดสนใจองค์นี้น้องปล่อยให้ที่550 บาทค่ะ550 บาทพี่ๆดูนะคะเลี่ยมกรอบยกซุ้มงามๆนะคะปิดตาพ่อแก้วค่ะเกสาโร550 บาทเท่านั้นนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่11ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญสมเด็จพระพุทธจารย์ โตพรหมรังสีนะคะพี่งามมากๆเลยนะคะหากันยากด้วยนะคะท่านใดที่ผ่านเข้ามารับชมในวันนี้ถือว่าโชคดีมากๆค่ะสมเด็จนะคะพระพุทธจารย์โตเหรียญท่านนะคะพี่เนื้อทองแดงรมดำมาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะแบ่งปันให้ที่550 บาทค่ะ 550 บาทเท่านั้นนะคะ วัดใหม่บางขุนพรหมนะคะพี่ๆวัดใหม่บางขุนพรหมปี 17 นะคะ องค์นี้แบ่งปันให้ที่ 550 บาทค่ะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่ 12 นะคะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญจักรเพชรนะคะ ของหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องจังหวัดนครปฐมค่ะพี่ๆเหรียญเป็นเนื้อกระไหล่ทองนะคะ หลวงพ่อแช่มท่านใดรับน้องปล่อยให้ที่ 450 บาทค่ะ 450 บาทเท่านั้นนะคะพี่หลวงพ่อแช่มนะคะนี่ค่ะองค์งามมากๆเลยนะคะ เนื้อกระไหล่ทองค่ะ 450 บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ๆปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ1เหรียญเท่านั้นท่านจะได้รับเหรียญพร้อมกล่องเดิมๆไปเลยนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่ 13 นะคะ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะ จังหวัดปัตตานีนะคะ เป็นเหรียญรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์เนื้อลงยานะคะพี่ๆนี่ค่ะลงยาท่านเต็มนะคะ สีแดงนะคะ แล้วก็สีน้ำเงินนะคะพี่ด้านหลังเหรียญนะคะ พื้นหลังเต็มค่ะ ลงยาเต็มเหรียญหลวงพ่อทวดค่ะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดมาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ ด้านหลังจะเป็นพระครูวิสัยโสพลหลวงปู่ทิมงานเลื่อนสมณศักดิ์ปี 08 หากท่านใดสนใจศรัทธานะคะ องค์นี้ได้รับเหรียญพอพร้อมเลี่ยมค่ะ ให้พี่ๆได้ไปขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยนะคะ แบ่งปันให้ที่ 550 บาทเท่านั้นค่ะ 550 บาทนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่ 14 ค่ะ รายการนี้นะคะพี่เป็นพระปิดตาจัมโบ้ของหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะ เป็นจัมโบ้รุ่นที่ 2 ค่ะ สังเกตนะคะ นิ้วมือนิ้วเท้าท่านชัดนะคะพี่ๆเป็นจัมโบ้รุ่นที่ 2 เนื้อเปียกทองนะคะ องค์นี้ค่อนข้างหนักเลยนะคะ เนื้อเปียกทองทั้งองค์ค่ะให้พี่ๆดูนะคะ ด้านข้างค่ะเลี่ยมให้หนาๆเลยนะคะ ด้านหลังค่ะ เป็นหลังยันดวงนะคะ หลวงปู่โตหลังยันดวงวัดประดู่ชิมพีค่ะ เนื้อเปียกทองนะคะพี่ๆค่อนข้างหนักเลยนะคะ องค์นี้ท่านใดสนใจนะคะ แบ่งปันให้ที่ 650 บาทค่ะ 650 บาทนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่ 15 ค่ะ รายการนี้นะคะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะ ต่อโค้ด 9 โค้ดนะคะพี่ๆสวยมากๆค่ะ รุ่นสร้างบารมีปี 19 นะคะ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธค่ะ ต่อโค้ด 9 โค้ดพี่ๆดูนะคะ งดงามมากๆเลยนะคะ ของหลวงพ่อคูณนะคะ หน้าตาท่านชัดค่ะ ท่านใดสนใจองค์นี้น้องปล่อยให้ที่ 650 บาทค่ะ 650 บาทเนื้อเปียกทองนะคะ รุ่นสร้างบารมีปี 19 หลวงพ่อคูณท่านใดลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อคูณนะคะ ไม่พลาดนะคะพี่ๆเหรียญรุ่นนี้นะคะ รุ่นสร้างบารมีปี 19 วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาค่ะ พร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่ 16 ค่ะ รายการนี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายนะคะ วัดสวนขันค่ะ รุ่นหนึ่งค่ะ เหรียญเนื้อเปียกทองนะคะ หลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันนะคะ นี่ค่ะหน้าตาเหรียญท่านชัดพร้อมหัวห่วงนะคะ หายากนะคะพี่หลายท่านก็พลาดใน EP ก่อนนะคะ หลายท่านเก็บกันแล้วนะคะ ท่านใดสนใจเนื้อเปียกทองหลวงพ่อคล้ายเหรียญนี้แบ่งปันให้ที่500 บาทค่ะ500 บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ๆด้านหลังก็จะเป็นยันอักขระท่านเต็มเนื้อเปียกทองนะคะ พร้อมหัวห่วงเลยนะคะพี่ๆพร้อมกล่องเลยนะคะ ดูแลรักษาอย่างดีท่านใดสนใจนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่17ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญพระสังวรพิมลนะคะเหรียญหลวงปู่โตค่ะพี่ๆเนื้อเปียกทองนะคะ พร้อมหัวห่วงเลยนะคะ เนื้อเปียกทองค่ะท่านใดที่สนใจแบ่งปันให้ที่500 บาทค่ะ เหรียญนี้นะคะแบ่งปันที่500 บาท เนื้อเปียกทองนะคะพี่ด้านหลังเป็นหลังพัดยศนะคะ เป็นเหรียญปี18ค่ะ หลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะคะ กรุงเทพเหรียญปี18ค่ะ แบ่งปันให้เลยที่500 บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ๆเนื้อสวยมากๆเลยนะคะ ยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นเนื้อองค์พระท่านชัด เวลาโดนแสงนี่เนื้อสวยฉ่ำมากๆเลยนะคะพี่เป็นเนื้อเปียกทองนะคะ ต่อมาค่ะมากันที่หมายเลข18ค่ะ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่โตะเช่นกันนะคะ พี่ๆพระสังวรพิมลนะคะเหรียญคนละปีนะคะ นี่ค่ะพระสังวรพิมลเถรนะคะ วัดประดู่ชิมพีค่ะ เหรียญนี้ก็สวยมากๆเลยนะคะพี่ๆหน้าตาเหรียญท่านสวยไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นค่ะ แบ่งปันให้ที่500 บาทค่ะ500 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ด้านหลังเป็นหลังพัดยศค่ะ ปี18เช่นกันนะคะพี่หลังพัดยศปี18นะคะ องค์สวยมากๆเลยนะคะ สนใจโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ รายการไหนยังอยู่พร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะพี่ๆท่านใดไว้วันนี้ได้ของดีกลับบ้านไปแน่นอนค่ะ ต่อมานะคะเป็นหมายเลขที่19ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญพญาพาลีนะคะ หลวงปู่ศิราสิริจันโทค่ะ เหรียญพญาพาลีนะคะพี่ๆ นี่ค่ะมีหมายเลขโค้ดนะคะ702ค่ะ เลขโค้ด702นะคะ หน้าตาท่านชัดมากๆค่ะพี่ๆลายเส้นคมสละสลวยงดงามนะคะ พี่ๆดูดวงตาจมูกนะคะ ไม่บี้ค่ะลายเส้นตรงหน้าผากนะคะพี่เรียงชิดติดกันเลยนะคะ ท่านจะได้รับพร้อมกล่องเลยนะคะขออนุญาตนำออกมาอีกทีค่ะ นี่ค่ะ หมายเลขโค้ด702นะคะพี่สวยมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะดูมุมไหนเหรียญสวยมากๆค่ะ ท่านใดศรัทธานะคะ เก็บได้เก็บนะคะพี่ในอนาคตนะคะเหรียญหลวงปู่ศิราท่านไปไกลแน่นอนค่ะ ช่วงนี้ยังเก็บกันได้นะคะ ราคายังไม่แรงนะคะพี่ๆท่านใดสนใจเหรียญนี้นะคะ วันนี้น้องปล่อยแบ่งปันให้ท่านได้เช่าบูชาได้เก็บกันนะคะ ท่านใดมีเส้นมีสายไปต่อได้น้องยินดีมากๆค่ะ แบ่งปันให้ที่450 บาทเท่านั้นค่ะ450 บาทนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่ 20 นะคะ รายการนี้เป็นของหลวงปู่แหวนสุจินโนค่ะพี่ๆเหรียญกลมนะคะ ช่วงนี้หลวงปู่แหวนท่านมาแรงขนาดนะคะ เป็นพระทางสายภาคเหนือนะคะ หลวงปู่แหวนเป็นเนื้อกระไหลเงินค่ะ หลวงปู่แหวนสุจินโนรายการนี้น้องปล่อยให้ที่500 บาทค่ะ500 บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่เหรียญมหาเศรษฐีมั่งมีตลอดกาลนะคะ หลวงปู่แหวนสุจินโนแบ่งปันให้ที่500 บาทเท่านั้นค่ะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่ 21 ค่ะ รายการนี้ขอปล่อยคู่ให้กับพี่ๆเลยนะคะ เป็น ปิดตานะคะ เนื้อเมฆพัดค่ะ ของหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ๆนี่ค่ะของหลวงปู่เอี่ยมเนื้อเมฆพัดท่านใดสนใจคู่นี้น้องปล่อยให้ที่500 บาทค่ะ คู่นี้500 บาทนะคะพี่ๆจะได้รับไปเลยทั้ง2องค์นะคะเดี๋ยวน้องให้ดูที่ฐานกันนะคะ นี่ค่ะเป็นพระปิดตานะคะ ยันยุ่งค่ะของหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ๆน่าจะของหลวงปู่เอี่ยมทั้ง2องค์เลยนะคะ เนื้อเมฆพัดนะคะ คู่นี้ท่านใดสนใจน้องปล่อยให้ที่500 บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ๆ500 บาทพร้อมส่งนะคะ จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ นี่ค่ะน้องไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าพิมพ์อะไรนะคะพี่ๆค่ะอันนี้จะเป็นพิมพ์ขาตรง นะคะ หลังยันยุ่งค่ะของหลวงปู่เอี่ยมนะคะ คู่นี้500 บาทเท่านั้นค่ะ หากท่านใดสนใจนะคะ โทรเข้ามาสอบถามกันได้ค่ะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่ 22 นะคะ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกค่ะพี่ๆเหรียญพ่อจงท่านนะคะ หน้าตาหลวงพ่อจงท่านชัดนะคะใบหูจมูกตัวหนังสืออักขระท่านชัดเหรียญนี้ขอปอแบ่งปันให้ที่600 บาทค่ะ600 บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่เป็นเหรียญกันภัยนะคะ ด้านหลังเป็นเหรียญกันภัยพี่ๆจะได้รับเหรียญไม่พอองค์นี้พร้อมเลี่ยมนะคะ ท่านใดได้ไปบูชาขึ้นคอได้สวยๆเลยนะคะพี่ๆนี่ค่ะสนใจอย่างไรโทรเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก600 บาทเท่านั้นค่ะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่ 23 นะคะ รายการนี้เป็นเหรียญอายุนะคะ เหรียญธรรมขันธ์ค่ะ อายุท่าน 82 ปีพรรษาที่ 60 นะคะ เหรียญพระครูเดิมหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะคะพี่เนื้ออันปากกานะคะ มาพร้อมเลี่ยมค่ะพี่ดูเลี่ยมนะคะ ขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยนะคะเลี่ยมกันน้ำงดงามค่ะ ด้านหลังนะคะ วัดหนองโพค่ะพี่ๆจังหวัดนครสวรรค์ ท่านใดสนใจน้องปล่อยให้ที่600 บาทเท่านั้นค่ะ600 บาทนะคะ หากท่านใดวันนี้นะคะ สนใจหลายองค์หลายรายการนะคะพี่ๆแบ่งปันลดได้นะคะ จะได้เป็นลูกค้าประจำกันนะคะพี่หากถูกใจจริงๆโทรเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ พร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะ ต่อมานะคะเป็นหมายเลขที่ 24 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญข้าวหลามตัดของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ เนื้อทองแดงรมดำค่ะพี่ๆหลวงปู่เอี่ยมนะคะ รอยจานด้านหลังนะคะ มีรอยจานที่เหรียญด้วยนะคะ พี่เหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมค่ะ พร้อมเลี่ยมเลยนะคะนี่ค่ะ ด้านหลังนะคะพี่ท่านใดสนใจน้องปล่อยให้ที่450 บาทเท่านั้นค่ะ 450 บาทนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่ 25 ค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ปิดท้ายด้วยเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นแรกค่ะ พระครูวิสัยโสภณหลวงปู่ทิมวัดช้างให้นะคะอำเภอโคกโพธิ์จังหวัดปัตตานีค่ะ ปี 2500 นะคะ เนื้อทองแดงรมดำค่ะ หรือเรียกกันว่าเป็นรุ่นเศียรโตนะคะพี่นี่ค่ะ พร้อมห่วงพร้อมกล่องเลยนะคะ เหยียบน้ำทะเลจืด แบ่งปันให้ที่ 450 บาทค่ะ 450 บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ๆปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ด้านหลังจะเป็นพระครูวิสัยโสภณหลวงปู่ทิมค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ น้องปล่อยให้ที่ 450 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับเหรียญรุ่นเหยียบน้ำทะเลจืดค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญา หากท่านรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ วันนี้สนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนให้พี่ๆแจ้งปิดเป็นหมายเลข แล้วก็สายด่วนสายตรงเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0891927153 0891927153 จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะ ท่านใดได้องค์ไหนไปในวันนี้น้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้าให้กับพี่ๆทุกท่านนะคะ ท่านใดมีบ้านเขียวสามารถ add ID เข้ามาตามนี้ได้เลยค่ะ น้องลงคลิปทุกๆวันนะคะ พี่ๆจะได้ไม่พลาดใน EP ต่อๆไปนะคะ โทรเข้ามาได้เลยนะคะ รายการไหนยังอยู่พร้อมปิดการขายให้กับพี่ๆค่ะ น้องจะดูตามเวลานะคะ ท่านใดทักเข้ามาก่อนนะคะ ได้ไปแน่นอนค่ะพี่ๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ